พระไพรีพินาศค่ะ สาธุ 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 สวัสดีค่ะ มายด์สตอรี่ ค่ะ วัดจุฬาภรณ์วนารามนะคะ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ พามาไหว้พระนะคะ หลังจากที่คลิปแรกเสนอไปคลิปหนึ่งนะคะ เป็นอุโมงค์ต้นไผ่ค่ะ เลียนแบบที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่เมืองเกียวโตนะคะ วัดจุฬาภรณ์วนารามนี้มีพื้นที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ไร่ค่ะ บริจาคโดยท่านผู้ใจบุญนะคะ ตั้งอยู่ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ สร้างขึ้นในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอนะคะ ทรงพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา และได้พระราชทานนามวัดจุฬาภรณ์วนาราม พร้อมด้วยพระราชทานตราสัญลักษณ์ จอพอเป็นตราประจำวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ส่วนด้านหน้าวัดก็เป็นซุ้มไม้ไผ่นะคะ ตามที่เสนอไปเมื่อคลิปแรกค่ะ จุดเด่นที่เป็นไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือซุ้มต้นไผ่นะคะ ซึ่งสวยงามเขียวขจีมีบรรยากาศคล้ายคลึงกับวัดป่าอาราชิยาม่า เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตุงนะคะ สามารถทำบุญเขียนชื่อนามสกุลผูกตุงไว้นะคะ แล้ววันที่ สามสิบเอ็ด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทางวัดก็จะสวดให้พรนะคะ ขจัดปัดเป่าให้ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้มาซึมซับบรรยากาศวัดนี้มากๆค่ะ วิวสวยงาม เขียวขจี ร่มรื่น ดนตรีก็ไพเราะนะคะ แต่อย่างที่บอกไปค่ะ ดนตรีเป็นเพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะคะ เราเกรงอย่างยิ่งเลยนะคะ จะติดแดงติดเหลือง ก็เลยปิดเสียงนะคะ ไม่สามารถจะถ่ายทอดได้เลยนะคะ เพลงที่เอามาขับกล่อมก็จะเป็นเพลงออกชาวเหนือนะคะ พวกล้านนา อย่างเช่นล้านนาคำมิน พี่เบิร์ดธงชัยนะคะ อรวีสัจจานนท์ ซึ่งเป็นบทเพลงที่ไพเราะเพราะพริ้งมากค่ะ เข้ากับบรรยากาศวัดนี้อย่างดีเลยนะคะ ไหว้พระ แขวนตุง ผูกผ้าสามสี ที่ช่อฟ้า เสร็จแล้วก็มาเคาะระฆังนะคะ รับโชคค่ะ บรรยากาศรอบๆก็ เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นไม้สูงๆทั้งนั้นเลยก็ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรบ้างนะคะ แต่ให้ความรู้สึก ร่มเย็นสงบ แล้วก็ใจเป็นสุขมากค่ะ ที่ได้มาเที่ยววัดแห่งนี้นะคะ บรรยากาศดีจริงๆค่ะวัดนี้ จะพาเดินรอบๆโบสถ์นะคะ ด้านหน้า ถ้าเปิดก็จะเข้าไปถ่าย คลิปให้ดูนะคะว่าภายในโบสถ์มีพระประธานนะคะ งดงามเหลืองอร่ามจริงๆค่ะ กรอบบานหน้าต่างก็สวยงามค่ะ เป็นลายไทยนะคะ สีเหลืองทองตัดกับสีเขียวค่ะ สวยงามจริงๆ เดินอ้อมมาแล้วนะคะ มาด้านหน้า ประตูเปิดค่ะ เราเลยได้เข้ามาไหว้นะคะ น่าจะเป็นพระอังคีรสนะคะ เท่าที่พอจะจำได้นะคะ ดูลักษณะองค์แล้วคล้ายๆกับพระอังคีรสค่ะ เราจะเห็น พระบรมฉายาลักษณ์ของ พระน้องนางเธอด้วยนะคะ ใช้เวลานั่งอยู่ในห้องนี้ ราวๆ เกือบครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ เย็น โดยที่ไม่ต้องใช้พัดลมหรือว่าเปิดแอร์เลยนะคะ ตอนนี้ก็ซูมให้เห็นพระบรมฉายาลักษณ์แล้วนะคะ วัดนี้เป็นวัดของท่านค่ะ ตั้งชื่อตามชื่อนามของท่านนะคะ หนังสือสวดมนต์แจกฟรีค่ะ แล้วแต่ท่านผู้มีจิตศรัทธาจะหยอดตู้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ค่ะ ภาพนี้สวยมากค่ะ เพื่อนๆแคปหน้าจอเก็บไว้ในโทรศัพท์เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ